ข้าวมาส่งค่ะ ทั้งหมด 8 กล่อง 300 บาทค่ะ
ครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อ เปล่าค่ะ คนเมื่อกี้เขาชื่อแนนใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่ครับ คุณแนนเป็นประธานบริษัทของที่นี่ครับ คุณรู้จักคุณแนนด้วยเหรอครับ
เปล่าแล้วค่ะ งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
บุตร คุณบิว ผู้หญิงคนเมื่อกี้เข้ามาทำอะไรเหรอคะ
อ๋อ เขามาส่งข้าวนะครับ พอดีพวกผมชอบสั่งข้าวร้านเขาครับ ทั้งอร่อยแล้วก็ได้เยอะครับ
บุตร นั่นแกใช่ไหม
อ้าวแนน ไม่ได้เจอกันตั้งนาน เป็นไงบ้าง สบายดีไหม
ฉันสบายดี แล้วแกล่ะ ยังทำกับข้าวขายเหมือนเดิมใช่ไหม ฉันคิดถึงกับข้าวฝีมือแกมากเลยนะ
แกอยากกินอะไรบอกฉันได้เลยนะ เดี๋ยวฉันส่งข้าวเสร็จ จะกลับไปทำให้แล้วมาส่งให้อีกรอบ
แบบนั้นก็เสียเวลาแกเปล่าๆ เอาไว้ฉันไปกินที่ร้านแกเองดีกว่า
ได้สิ งั้นเดี๋ยวฉันไปส่งกับข้าวให้ลูกค้าก่อนนะ เดี๋ยวลูกค้ารอนาน
ฉันลืมไปว่าแกมาส่งข้าว งั้นฉันก็ขอตัวไปทำงานด้วยเหมือนกันนะ ไว้เจอกัน ฉันคิดถึงแกนะ
คุณแนนเรียกผมมา มีอะไรหรือเปล่าครับ
คุณบิว ฉันวานอะไรคุณหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
คุณช่วยไปสืบให้ฉันหน่อยได้ไหมว่า คนที่เขามาส่งข้าวที่บริษัททุกวัน ช่วงนี้เขามีเรื่องเดือดร้อนอะไรหรือเปล่า
ทำไมล่ะครับคุณแนน
เขาคนนั้นเป็นเพื่อนรักของฉันเองค่ะ วันนี้ฉันสังเกตเห็นเขาทำหน้าไม่ค่อยสบายใจ ฉันเลยรู้สึกเป็นห่วงเขานะคะ
ได้ครับคุณแนน
เอาข้าวมาส่งค่ะ
300เท่าเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
รอแป๊บหนึ่งนะครับ
ได้ค่ะ
นี่จากค่าข้าว เดี๋ยวเอาวางไว้ตรงนี้ก็ได้ บุตร ฉันมีเรื่องอยากจะขอร้อง
มีอะไรเหรอแนน
ตั้งแต่พรุ่งนี้ฉันอยากให้แกทำข้าวกล่องมาให้ฉันวันละ50กล่อง แกโอเคไหม
แกจะเอาไปทำอะไรตั้งเยอะแยะ
เอาตรงๆเลยนะบุตร ฉันรู้ว่าตอนนี้แกกำลังเดือดร้อน เงินค่าเช่าร้านแกไม่พอใช่ไหม ฉันขอโทษนะ ที่ถือวิสาสะให้คนไปสืบมา แต่ฉันเป็นห่วงแกจริงๆนะ ฉันรู้ว่าคนอย่างแกไม่มีทางรับเงินจากเพื่อนอย่างฉันไปฟรีๆหรอก
แกไม่เห็นจะต้องทำอะไรเพื่อฉันขนาดนี้เลย
แกจำไม่ได้หรอ สมัยเรียนตอนที่แกเพิ่งหัดทำกับข้าวขาย แล้วฉันไม่ค่อยมีเงิน โห แกทำอะไรอ่ะ หอมจังเลย
ฉันกำลังทำกับข้าวไปขายที่มหาลัยน่ะ
แกนี่เก่งจังเลยนะ งั้นเดี๋ยวฉันอุดหนุนแกเป็นคนแรกเลย ฉันลืมไปเลย ว่าเดือนนี้ฉันเอาเงินไปจ่ายค่าเทอมหมดแล้ว พ่อแม่ฉันก็ขายของไม่ค่อยดีด้วย งั้นไว้คราวหน้าฉันค่อยอุดหนุนแกแล้วกันนะ ฉันขอโทษนะ
แกเอาไปสิกล่องนึง
ไม่ได้สิ ของซื้อของขาย ถ้าฉันเอาไปฟรีๆ แกก็ขาดทุนสิ
จะขาดทุนได้ยังไงแค่กล่องเดียวเอง แล้วเราก็เป็นเพื่อนรักกันนะ มีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันสิ เอางี้ไหม เดือนนี้ทั้งเดือน แกมาช่วยฉันทำกับข้าวขาย แลกกับข้าวกล่องหนึ่งกล่อง โอเคไหม
ตกลง ขอบใจนะเพื่อนรัก ฉันยังจำรสชาติกับข้าวฝีมือแกได้แม่นเลยนะ ถึงเราจะไม่ค่อยได้เจอกันตั้งแต่เรียนจบ แต่เราก็ยังเป็นเพื่อนรักกันเหมือนเดิมนะ เวลาเพื่อนรักกำลังเดือดร้อน ก็ต้องช่วยกันสิ แกพูดเอง จำได้ไหม เพื่อนรัก <laughs>